สวัสดีครับพบกันที่ช่อง TDEDCLUB อีกเช่นเคยวันนี้จะพาทำกรณีจากการวิเคราะห์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์และคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตเป็นฝ่ายต่อราคามาที่ปปรบสิบจะลงสนามกันที่เวลาตีสองครึ่งของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตจะเปิดสนามดอยแชงแบงค์พาร์คต้อนรับการเยือนของทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์โดยเจ้าบ้านไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตเพิ่งเอาชนะไฟบวกมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้พวกเขารั้งอันดับที่สามของตารางบุนเดสลีกาด้วยสามสิบสามคะแนนซึ่งห่างจากไบเยิร์นมิวนิกที่เป็นจ่าฝูงถึงเก้าคะแนนทีมของดิโน่ ท็อปเมลเลอร์กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีและต้องการชัยชนะในเกมนี้เพื่อขยับเข้าใกล้การลุ้นแชมป์ทางฝั่งโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ของนูริซาฮินผู้จัดการทีมต้องตกอยู่ในความเสี่ยงหากทีมของเขายังคงไม่หาฟอร์มที่ดีไม่ได้ล่าสุดดันแพ้ให้กับทีมในโซนล่างอย่างโฮไตคีนสี่ประตูต่อสองมาอีกทำให้ตลอดเจ็ดเกมหลังสุดกับทุกรายการชนะได้แค่หนเดียวเท่านั้นดูแล้วเกมนี้ทีมเยือนฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวามีแนวโน้มที่จะเพิ่มแรงกดดันให้กับทีมต่อเนื่องสอดคล้องกับแฟรงก์เฟิร์ตดูเหมือนจะมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนจากผลงานการเล่นในถิ่นดังนั้นน่าจะเก็บสามคะแนนไปได้ในเกมนี้เกมนี้เทใจไปบอลต่อเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ฟังทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ